ชีวิตของกริชชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีเต็มไปด้วยสิ่งที่ใครหลายคนภายนอกมองว่าสมบูรณ์แบบ เขามีตำแหน่งสูงในบริษัทใหญ่รายได้มั่นคงมีบ้านหลังใหญ่และรถหรูที่ใครๆก็ใฝ่ฝันแต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นกลับซ่อนความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจทุกค่ำคืน เขากลับบ้านเพียงลำพังเจอโต๊ะอาหารที่มีเพียงจานเดียว โทรทัศน์เปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจ และในยามที่ความเงียบเข้าครอบงำ เขามักจะถามตัวเองซ้ำๆว่า นี่หรือคือชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆ วันหนึ่งระหว่างการเดินทางไปประชุมต่างจังหวัด กริชแวะร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งเขาไม่ได้คาดคิดว่าโชคชะตาจะพาให้ได้พบ ภาวินี หญิงสาวในวัยเดียวกันที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นรักแรกเมื่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เธอนั่งอยู่ตรงมุมร้านใบหน้าที่คุ้นเคยทำให้หัวใจที่เคยเย็นชาของเขาสั่นไหวอีกครั้ง สายตาของทั้งคู่สบกันและเพียงเสี้ยววินาทีนั้นความทรงจำที่ถูกเก็บไว้ลึกสุดใจก็พรั่งพรูออกมา พวกเขาทักทายกันด้วยความเขินอาย ก่อนจะนั่งพูดคุยถึงชีวิตที่ผ่านมา ภาวินียิ้มเล่าเรื่องครอบครัวของเธอ สามีที่แสนดีลูกสาววัยกำลังโตน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่กริชไม่เคยได้สัมผัสมานานแล้ว เขายิ้มตอบแต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำถึงสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตตัวเอง คืนนั้นกริชนอนไม่หลับเขานึกถึงวันที่ยังเป็นวัยรุ่น วันที่เขาและภาวินีเคยนั่งวางแผนอนาคตร่วมกันในห้องสมุด พูดถึงความฝันที่อยากจะใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำธุรกิจเล็กๆด้วยกันแต่แล้วความทะเยอทะยานความกดดันจากครอบครัวและความปรารถนาจะประสบความสำเร็จ ทำให้เขาเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป เขาเดินไปสู่ความเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ แต่กลับสูญเสียสิ่งที่หัวใจเรียกร้องไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากการพบกันในวันนั้นทั้งคู่ยังคงติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราว ทุกข้อความสั้นๆที่แลกเปลี่ยนกันกลับทำให้กริชรู้สึกเหมือนได้หายใจเป็นตัวเองอีกครั้ง ทว่าเขาก็รู้ดีว่าโลกของภาวินีเต็มไปด้วยความสุขที่มั่นคง และเขาไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปแทรกแซง หลายครั้งที่กริชขับรถผ่านร้านกาแฟเดิม เพียงเพื่อหวังจะเห็นเธออีกครั้ง แม้ไม่ได้นั่งพูดคุยกันแต่แค่ได้เห็นเธอนั่งยิ้มอยู่ตรงมุมนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนชีวิตที่แสนว่างเปล่าได้ถูกเติมเต็มชั่วขณะ แต่ยิ่งนานวันความรู้สึกโหยหาในใจเขาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น คืนหนึ่งเขาเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานหยิบสมุดเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมาภายในบันทึกเต็มไปด้วยความฝันในวัยหนุ่มที่เขาเคยเขียนร่วมกับภาวินี เขาอ่านแต่ละบรรทัดด้วยหัวใจสั่นไหว อยากเปิดร้านหนังสือเล็กๆริมถนน อยากเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันทุกปี อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องการความหรูหรา ตัวอักษรเหล่านั้นเสียดแทงใจจนกริชรู้สึกน้ำตารื้อนอ เขาเพิ่งตระหนักว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยมีความสุขจริงๆเลย แต่เมื่อความจริงตอกย้ำเขาก็ยิ่งสับสนเขาต้องเลือกกว่าจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต หรือจะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต แม้จะไม่ใช่การกลับไปหาภาวินีแต่ก็เพื่อกลับไปหาตัวเองที่แท้จริง กฤษตัดสินใจขายรถหรูคันโปรดหันหลังให้ตำแหน่งใหญ่ในบริษัท และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำสิ่งเล็กๆที่เคยฝันไว้เขาเปิดร้านกาแฟเล็กๆข้างร้านหนังสือเก่าใช้เวลาว่างไปสอนหนังสือเด็กยากจน วันหนึ่งภาวินีแวะมาที่ร้านโดยบังเอิญเธอยิ้มกว้างเมื่อเห็นเขากำลังชงกาแฟให้ลูกค้าด้วยท่าทางที่มีความสุข กฤษยิ้มตอบโดยไม่พูดอะไรแต่ในแววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พวกเขารู้แล้วว่าบางเส้นทางในชีวิตอาจไม่ได้ถูกเลือกในวันวาน แต่ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้จะไม่ใช่การกลับไปอยู่ด้วยกัน แต่ก็เป็นการได้กลับมาพบ ตัวตนที่แท้จริงที่ครั้งหนึ่งเคยหล่นหายไป กฤษไม่อาจย้อนเวลาได้แต่เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จภายนอก หากแต่อยู่ที่การได้ใช้ชีวิตอย่างที่หัวใจปรารถนา และสุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงอาจไม่ได้หมายถึงการครอบครอง แต่อาจหมายถึงการเก็บไว้ในความทรงจำอย่างอบอุ่น และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เรามีชีวิตต่อไปอย่างมีความหมาย